ภาคนี้มันเป็นภาค จบไตรภาคนะครับที่ตั้งใจกันไว้มันก็ครบ สิบปีพอดีนะครับตั้งแต่ภาคแรกจริงๆแล้วก็ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุยคุยกับทางทางคุณเจียงมาตั้งแต่แรกว่า ว่าเรื่องนี้เนี่ยเราจะทำกันให้มันเป็นไตรภาคก็คุยกับพี่อนันดาไว้ก็ สมการรอคอยครับผมว่าทุกคนนักแสดงทุกท่านทีมงานทุกคนทำงานเต็มที่จริงๆนะฮะทำงานเต็มที่จริงๆแล้วก็มันก็ครบรสทั้งแอคชั่นแล้วก็เป็นจุดจบของตัวละคร
อืม อืม
ตัวนี้ในภาคนี้ครับ
ใช่ landing landing ค่อนข้างสวยฮะ
ใช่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 
กลับมาสิบปีมันพิเศษยังไงบ้างคะ
ก็คือจริงๆมัน ในในตามตามตำนานนะฮะตามตามเรื่องจริงๆเนี่ยเสือสำคัญที่ขุนพันธ์ปราบเนี่ยตั้งแต่ภาคหนึ่งมาเนี่ยก็จะมี อ่าอันทวียรูใช่ไหมฮะก็คือพี่น้อยพอภาคสองเนี่ยก็จะเป็นเสือใบกับเสือฝ้ายก็ยังขาดอีกสองเสือภาคนี้เนี่ยก็คือเสือดำกับเสือมเหสวนซึ่งก็ได้พี่มาริโอมาเป็นเสือมเหสวนนะครับแล้วก็พี่โตโน่มาเป็นเสือดำภาคนี้ก็จะเป็นภาคการปราบสองเสือที่ครบตามตำนานเสือร้ายภาคกลางที่ท่านขุนพันธ์ปราบก็ เต็มไปด้วย คือคือในภาคนี้ขุนพันธ์จะถูกท้าทายด้วย วิเขาเรียกอะไรด้วยวิชาอาคมจากทั้งสองเสือที่ ที่ก็เก่งไม่แพ้กันนะเขามาเอาคืนประมาณนี้
ถือเป็นการรวม casting ที่น่าดูส่งท้ายขุนพันธ์สามเลยไหมคะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ในการเลือกอะค่ะ
เอามาเป็นคำถามใช่ไหม
ในการเลือก นักแสดงมาร่วมงานเพิ่มนะคะ
ใช่ครับใช่ก็คือจริงๆแล้วเราเคยคุยกันไว้นอกรอบก่อนหน้านี้นานแล้วนะฮะ เจอพี่โตโน่ก็บอกว่าเฮ้ยพี่โตโน่ถ้ามีโอกาสเราได้เจอกันเราเคยคุยกันเรื่องเสือดำกันพักใหญ่ๆแล้วว่าเฮ้ยถ้ามีโอกาสตัวละครตัวเนี้ยอยากอยากเชิญพี่โตโน่มากับพี่โอเราก็เคยทำงานกันมาแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่า มันเป็น มันคือเสือคำว่าโจรในเรื่องนี้เราไม่อยาก ในมันเป็น character ฮะหนังขุนพันธ์มันจะมีความ comic อะไรบางอย่างอยู่ที่ นักแสดงมันจะมี character เสือก็ไม่จำเป็นว่าต้อง ดุต้องเถื่อนต้องอะไรอย่างเดียวเพราะฉะนั้นมันจะเป็นตาม character อย่างเสือมเหสวนเนี่ยเขาก็จะเป็นความพริ้วไหว เจ้าเล่ห์ใช้แผนใช้อะไรเงี้ยตามพระที่เขาห้อยในเรื่องก็คือเป็นพระพระมเหสวนแคล้วคลาดอ่ะเขาก็จะมีความ แคล้วคลาดใดๆอย่างเสือดำก็จะมีวิชาสลายกระสุนจะมีความดุดันจะมีความจริงจังจริงๆในเรื่องไม่อยาก spoil เขาก็มีปมมีอะไรที่มันผูกพันกันกันมานะครับก็จริงๆดีใจได้สาม cast เนี่ยผมว่ามันเป็นหน้าหนังแอคชั่นที่ ที่ครบรส เนาะครบรสแล้วก็ก็ คือมันมันมันหลากหลายอารมณ์มาครับ
พี่หนันดาก่อนเลยค่ะ เรายืนหนึ่งมาตั้งแต่ขุนพันธ์หนึ่งค่ะ เราก็ยังส่งท้ายตรงนี้
เอ่อ ครับก็ก็ก็ คือจริงๆมันก็เป็น อะไรเราก็รู้สึกแบบปลื้มเนาะที่เรามีส่วนหนึ่งใน ประวัติประวัติศาสตร์หนังไทยที่ เราได้นำเสนอหนังแอคชั่นแบบของคนไทยจริงๆอะฮะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออ คือ happy มากฮะได้ได้เป็นส่วนหนึ่งของของ
ใช่
ตำนาน ของคนไทยอะฮะซึ่ง มันก็จบได้สวยฮะเพราะเราเราก็คุยกับพี่โขมมาตั้งนานแล้วล่ะว่า เราจะทำตรงนี้ไป forever ไม่ได้เราก็น่าจะหา landing สวยๆแบบ
ใช่
สักเนี่ยไตรภาคกำลังดีแล้วก็ ผมว่า เรา ใช้สังขารมาเยอะแล้วเนาะเราอาจจะต้องเราอาจจะต้อง
ใช่ใช่นะประเด็นนะประเด็นเลยประเด็นประเด็นเลยฮะ
เราอาจจะต้องพักผ่อนบ้างพี่
ใช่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 เราต้อง
มันเป็นสิบปีที่สนุกมากแต่เป็นสิบปีที่ที่เหนื่อยมากครับ
ครับ
ก็ยอมรับมันเป็นหนังที่ทำยากครับ มันหลายอย่างองค์ประกอบมันเยอะฮะทั้งเป็น period ทั้งเป็น action ทั้ง costume effect ทุกสิ่งทุกอย่างที่ยากที่สุดอยู่ในหนังเรื่องนี้ฮะแล้วก็พี่โขมเขาก็ ชอบความร้อนฮะเขาก็จะเลือก location ที่ร้อนที่สุดในประเทศไทยให้
ในป่า
ใช่แล้วก็เราก็ต้องใส่ชุดที่เยอะที่สุดหนาที่สุดเหมาะกับ
อันนี้คืออันนี้คือ
อุณหภูมิฮะ
ใช่
บอกพี่โขมหรือว่า
เราเป็นใจเลยป่ะคะ
ภาคนี้ก็คือ
ไม่ไม่
ไม่มันก็
เราเคลียร์กันแล้วเราเคลียร์กันแล้ว
เออเราเคลียร์กันแล้วเราเคลียร์กันแล้วเพื่อความขลังนะเพื่อ
เออ
ทุกอย่างเพื่อท่านผู้ชมนี่ทุกหยาดเหงื่อทุกหยาดเหงื่อ
ก็คืออันนี้ก็คือบอกให้มาริโอกับพี่โตโน่เตรียมใจไว้
ใช่ครับอ่ะจริงๆแล้วทั้งหมดชุดหนากันทุกคนนะฮะแล้วก็เหมือนรถพุ่มพวงนะฮะมันจะมีไอ้นู่นไอ้นี่ห้อยแล้วของเต็มไปหมดอะไรเงี้ยวิ่งกันล่องแรงล่องแรงแต่ก็ ต้องเขาเขาแข็งแรงกันนะผมผมผมไม่ได้วิ่งเท่าไหร่ผมอยู่หน้ามอนิเตอร์
อ่ะโอ้เองอะคะได้มารับบทเป็นเสือ
อ่ะโอ้เป็นไงบ้าง เออพี่อนาดาเขาส่งมาขนาดนี้แล้วเราเตรียมใจเตรียมพร้อมแค่ไหน
ครับ โหตอนแรกก็คือเราร่วมงานกับพี่โขมมาแล้วครับ เรารู้ว่าพี่โขมเป็นยังไงความโหดของเขา ก็แต่พอมาขุนพันธ์สามรู้สึกว่าโหดกว่าทุกอย่างที่ผมเคยทำมาครับ
เออ
เพราะว่าพี่โขมเลือกวันที่ร้อนที่สุดใน ในปีเลยฮะก็คือไม่มีวันไหนร้อนเท่าวันเนี้ยพี่โขมเปิดกล้องวันนี้เลย
อ่า
ครับเราก็ร้อนมากคราวนี้ร้อนระอุมาจากพื้นล่าง แล้วก็ซื้อแอร์มาครับ
นี่เขาซื้อแอร์ส่วนตัวด้วย
เออแอร์ส่วนตัว
ซื้อแอร์ส่วนตัวมาไม่อยู่ครับ
ไม่ไม่มีประโยชน์เลย
ไม่มีประโยชน์เหมือนพัดลมเลยฮะแอร์หนึ่งตัวที่ซื้อมา
คือสู้สู้อากาศไม่ได้เลย
ครับ
ใช่
ใช่ครับ มันก็หลายอย่างเหมือนพี่พี่อนันดาบอกด้วยครับบางทีก็เรื่องของ costume ด้วย แล้วก็บางทีมันต้องบู๊ด้วย แล้วก็มันมีทั้งเอฟเฟกต์ต่างๆ special effect เยอะอะไรเงี้ย
ระเบิดอะไร เงี้ย อ่า
อ่ะเสือดำบ้างเสือดำ
อ่ะพี่โน่เป็นเหมือนเขามะ
เป็นไงบ้างพี่
เราเจอเหมือนเหตุการณ์เขามะ
บูบูหนักไหม
ก็ผมเพลิดเพลินมากกว่าครับ
เอ
เนี่ย
อ
ไป
ดูสายตาด้วยดูสายตาฝั่งนู้นด้วย
ไปไงบ้าง
เพลินเพลิดเพลิน
อันนี้เขาเป็นเสือดำตลอดเวลาเลยฮะ
เออ
เพลิดเพลินคือว่า
ตอนตอนไม่ถ่ายก็เป็นเสือดำ
ใช่เขาไม่หลุด character เลยเขาเป็นตลอดเวลา
คือจริงๆแล้วมันหนังเรื่องนี้เป็นเหมือน เป็นเหมือนฝันนะครับ คือเราก็ดูขุนพันธ์มาตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองแล้วแล้วที่สำคัญเราก็ ศรัทธาแล้วก็รู้จักกับประวัติของขุนพันธ์ตัวจริงนะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง โดยเฉพาะเป็นเป็นภาคเป็นไตรภาคเป็นภาคที่สามนี้นะครับ ก็เลยรู้สึกมีความสุขกับทุกๆเวลาเลยที่ได้ได้อยู่ที่กอง
อืม
ลองนึกเวลาที่ถ้าผมไม่ได้เป็นเสือดำนะครับ เป็นเวลาเป็นโตโน่ฮะ ผมได้เห็นโอ้อยู่ใกล้ๆ ได้เห็นพี่จ่อย ได้เห็นนักแสดงอีกหลายคนที่เราเราเราชื่นชมเขาอะฮะ แต่โอเค เวลาผมเป็นเสือดำผมก็จะมองเขาอีกแบบนึง
อืม
นะครับดังนั้น
อืม
ดีนะที่ได้ยินอย่างเงี้ยถ้าไม่ถ้าไม่พูดนี้ไม่รู้เลยนะ
ก็ ครับจริงๆแต่
แล้วอยู่กองนี่คือแบบ พร้อมพร้อมจะเล่นทุกคนตลอดเวลา
แต่ว่า
ขอบคุณที่พูดอย่างนี้
<laughs> ครับครับแต่ว่ามันเป็นมันมีทั้งความภาคภูมิใจมีทั้งความสุขแต่ว่าความเหนื่อยนะเราเตรียมใจไว้อยู่แล้วครับ เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องเจอกับอะไร แต่ยิ่งเห็นความเออมันไม่ใช่แค่เราที่เป็นคนบ้าฮะทุกคนบ้าเหมือนกันฮะคือบ้างานบ้าที่จะทำให้มันออกมาให้ดีฮะไม่ว่าจะเป็น costume เป็นช่างกล้องเป็นทีมงานเบื้องหลัง makeup หรือแม้กระทั่งนักแสดงเองมันเลยทำให้เหมือนกับ เรามาทำในสิ่งที่เรารักกัน แต่รู้ครับว่าทุกคนแบบเกินขีดจำกัดฮะมันเหนื่อย แต่รู้ว่าสิ่งที่เหนื่อยอยู่เนี่ย มันเหนื่อยเพื่อใครเหนื่อยเพื่ออะไรอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
อืมอ่ะพี่ฟิลิปบ้างฟิลิปเป็นเป็นเสืออะไร
เสือเจิดครับ
เป็นเสือเจิดครับ
อ๋อเสือ
นี่
เป็นเอ่อเพื่อนสนิทของเสือมเหสวนครับหรือว่ามือขวาของเสือมเหสวนครับก็สนุกมากครับ อาจจะร้อนนิดนึงแต่ว่าเราอาจจะอาจจะโชคดีกว่าเพื่อนก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อครับ
อ๋อเราถอดเสื้อเหรอ
ซึ่งไม่ได้บอกเขานะฮะ
อ๋อ
อ๋อจริงเหรอ
เขาเขาทำเขาทำ
เล่นเลยเหรอฟิลิป
คือไม่ได้บอก
ไม่
เอา
เขานะครับเขาถอดเขาเองเหรอครับ
ได้บอก เขาถอดแล้วเขาไม่ไม่ใส่ด้วย
เออ
เดินโชว์กล้ามทั้งวัน
ก็ชิลครับ เป็นช่วงหนึ่งที่เราเหมือนถ่ายแล้วก็รู้ตัวว่ามันมันสนุกมากครับ มันมากครับ น้ำหนักลงประมาณ สองสาม โลครับระหว่างถ่าย
อื ม
แล้วก็ได้เรียนรู้มุกแต่ละอย่างของพี่ๆทั้งหลาย
ครับ
ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากครับ
นี่เขาจะมีมุกมาเล่นกับพี่ๆทุกวันครับ
วันไหนฟิลิปมา stunt ก็ไม่ค่อยได้ทำงาน
เอาทำไมอะคะทำไมอะคะ
ฟิลิปเล่นเอง
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ฟิลิปเล่นเองแต่ทุ่มเทฮะฟิลิปตกเติกล้มเลิ้มจนต้องให้คนไปบอกบอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นๆกลัวกลัวถ่ายไม่ได้นี่ฮะไปแล้ว
เนี่ยครับก็ยังยังไม่หายเลยฮะ
เอฟเฟกต์อันนี้อันนี้คืออุบัติเหตุในกองเหรอคะ
อันนี้อุบัติเหตุ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
โอเคพี่โน่
มาอ่ะอันนี้ชีวิตส่วนตัวครับอ่ะอันไม่ได้เกี่ยวครับกับขุนพันธ์ภาคสามครับอันนี้
แต่เข้านะเข้าเข้ากับธีมเรื่องวันนี้เลยนะเลยต้องแบบเออ
อ่าถูก
อะไรครับ
รู้มา
ถูกไหมคะใช่
อ๋อไม้เท้านี้นะครับ ก็เป็นไม้เท้าสุด
พอเลยฟิวเดี๋ยว
<laughs>
โอเค
ตั้งแต่เช้าแล้ว
แสดงว่าแน่นอนว่ามันจะต้องสนุกครบรสแน่เลยใช่ไหมพี่โขม
ครบรถครับครบรถคือ
อืม
พอมันออกมาจากห้องตัดต่อมัน เดี๋ยวจะหาว่า โม้ไงขี้เกียจพูดเยอะแต่ว่ารู้สึกว่าเรา
อืม พูดเลย
happy ไงเรา happy เราเดินออกมาจากลงจากจากห้องตัดแล้วเรา เราก็ บอกคนเท่าทุกคนที่บอกได้บอกเฮ้ยมัน มันดีมันดีมันดีไม่ต้องห่วงมันดีจริงๆมันมันเป็นการ landing ของไตรภาคที่แบบ หนึ่งมัน นานแล้วเนาะเราไม่ได้เห็นหนังไทยแบบนี้มันไม่ได้ถูกทำกันเรื่อยๆมันไม่ได้มันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่เงินทุนนะมันเป็นเรื่องของใจอ่ะมันเป็นเรื่องของความบ้าพลังแล้วก็ไอ้ความที่มันเป็นภาคสามที่มันเป็นสิบปีเนี่ยมันเห็นมันเห็นความทุ่มเทในนั้นแบบไม่ได้ไม่ได้พูดโอเวอร์นะฮะอย่างที่ทุกคนบอกว่ามันทั้งร้อนทั้งอะไรเงี้ยทั้งเอฟเฟกต์ทั้งอะไรพอมันตัดออกมาเป็นหนังแล้วมันไม่มีมันไม่มีวินาทีไหนที่ช่วยเลย
อืม
อย่างนี้มันไม่มีวิธีไหนที่แบบ คือมันไม่มองว่าเฮ้ยเราจะทำหนังไทย สักเรื่องให้เป็นหนังแอคชั่นมันไม่ใช่มันคือมันคือการตั้งคำถามว่า เฮ้ยทำไมเกาหลีทำอย่างนั้นได้ทำไมโลกเข้าไปไหนแล้วเราจะไปแบบนั้นนะ
อืม
เราจะทำแบบนั้นเราเราเชื่อว่าเรากล้าอวดเอางี้
โอเคคนไทยจะได้ดูกันเมื่อไหร่
อย่างนี้ถ้ามันประสบความสำเร็จเราจะมีสามบวกหนึ่งไหมครับสามจุดหนึ่งสามจุดสองไป
คือจริงๆข้อเข่าเราก็ไม่ค่อยดีกันแล้วฮะ
เออ
<laughs> คือ
เฮ้ยฟิลิปตีเลยเนี่ยเนี่ยเอาเนี่ย
เอ้าทำไมพี่จะทำอย่างนี้
ทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้วเอา
พี่อนันต์พี่อนันต์บอกพี่อนันต์บอกว่าร้อนกูร้อน
เพราะเราหมุน
คือ
คือ
คือจริงๆตอนตอนเราถ่ายฉากจบมันก็มีนะ
เออ
เออ
คือคือทุกภาคเราจะมีแบบเหมือนยกนิ้วเป็นแบบ
เอ็นเครดิตเหรอ
อ่า
ภาค
ทิ้งท้ายไว้
แบบภาคต่อทิ้งท้ายอะไรเงี้ย
ภาคต่ออะไรทิ้งท้ายอันนี้ก็มีมีถ่ายนะก็แบบเฮ้ยจอย
และอันนี้มีมั้ย
ยกสี่นิ้วหน่อยไหม
อ่า
อ๋อโอเค
กำลังกำลังยกอยู่พี่โขมพ่อมาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อะไรเงี้ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอามือมาเอามือมาตี
อ้าวนี่คือเฉลยเฉลย end credit แล้วนะ
ตีตีมือเลย
เอามือมาตีเลย
อันนี้เฉลยเลยหรือเปล่า
ไม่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 
มาให้เลน
คือคือจริงๆ เอ่อไม่ไม่ใช่ว่าไอ้เรื่องของขุนพันธ์มันเล่าต่อไม่ได้นะฮะผมแค่รู้สึกว่าเวอร์ชันผมกับพี่โขมมัน
อืม มันพอตรงนี้ดีกว่า
มันมันมันอยู่ตรงเนี้ยมันสวยแล้ว
smooth สุดแหละมันกลมแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวถ้าคนจะไปเริ่มต้นใหม่จะไปย้อนเล่าใหม่หรืออะไรเงี้ยก็ก็ว่ากันไป
คือมันเหมือน mission ว่าเรามาสร้างสิ่งนี้ขึ้นมามันเหมือน เหมือนศูนย์ศูนย์เจ็ดอ่ะเหมือนศูนย์ศูนย์เจ็ดที่พอหมดล็อตเฮสบอสแมนสมมุตินะก็มีดาราคนใหม่เข้ามามีผู้กำกับคนใหม่เข้ามาแต่เราได้สร้างคอนเทนต์เนี้ยไว้เอาไว้แล้วซึ่งแล้วก็ส่งต่อคราวนี้ใครอยากจะ ทำอะไรต่อเราก็แต่เรารู้สึกว่าสามภาคของเราเนี้ยมันมันมันกำลังอิ่มตรงนี้แหละนะครับผม
จะจะได้ชมประมาณเมื่อไหร่ครับนี่
สองมีนาครับ
โอ้โห ตัดตอนนานเหมือนกันนะ
สองมีนาแต่ต่ออ่ะแต่ต่อตอนนี้มันมันเสร็จแล้วครับแต่ว่ามัน ซี จี เยอะมากฮะมามันมันก็เป็นขั้นตอนซึ่งซึ่งทีแรกอ่ะต้องขอโทษทีแรกอ่ะเราวางกันไว้ว่าปลายปีแต่
อ๋อ
คำนวณกันดูดีๆแล้วมัน มันไม่อยากปล่อยอย่างที่บอกไม่อยากปล่อยความความออกไปแล้วมัน ไหนๆแล้วอ่ะไหนๆมันมาขนาดนี้แล้วเราก็ต้องให้เวลาให้มันดีที่สุดนะอยากทำให้มันดีที่สุด
ครับถือเป็นผลงาน masterpiece ของเราเลยอันนี้เรา
ก็จริงๆขุนพันธ์ทั้งสามภาคเนี่ยมัน มันรวมเป็นหนังเรื่องเดียวจะเรียกว่า masterpiece ก็ได้อะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังในฝันในฝันที่ผมอยากทำอยากทำหนังสักเรื่องที่แบบใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กว่าเราอยากทำหนังบล็อกบัสเตอร์ที่เป็น
เราเล่นเราเล่น
ที่เป็น ที่มันเป็นแพ็คเงี้ยฮะมันก็ผมว่ามัน ภูมิใจนำเสนอแล้วกันว่าว่าผมผมเชื่อว่ามันมัน คุ้มค่าการรอคอย
อ่ะพี่อนันต์ฝากขุนพันธ์สามเลยครับ
โอ้ยทำไมต้อง
ก็เราก็เราเล่นทุกภาคอ่ะเรา
ฝากหลายภาคแล้วอ่า ก็ ก็อย่างที่พี่โขมว่าแหละมันเป็น มันเป็นหนังแอคชั่นไทยที่ผมว่ามัน unique มากเพราะว่า คงไม่มีอีกอ่ะ
อืมไม่เคยทำ
มัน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 ยากมากที่จะหาโปรเจกต์อย่างนี้แล้วก็ ที่มันเป็นไตรภาคด้วยเลยผมรู้สึกว่า แล้วทุกคนเต็มที่ก็ก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะมัน มันเป็น จริงๆว่าผมว่าภาคนี้มันจะว่าด้วย การ survive อะเนาะ
ใช่
คือมันเป็นการอยู่รอด ซึ่งซึ่งอันนี้ผมว่าเป็น key ที่ที่น่าสนใจมากในหนัง ผมว่ามันจะต่างต่างออกไปจากภาคอื่นๆซึ่งภาคอื่นมันจะมีความ ตัวละครของขุนพันธ์จะมีความเป็น แบบ comic หน่อยจะแบบ
อืม
แบบ ภาคนี้จะมี มีเส้นเรื่องที่ผมว่าแตกต่างจากภาคอื่นในแง่ที่ว่ามันจะมีความดราม่าขึ้น ซึ่งผมก็อยากฝากให้ทุกคนแหละนะ
อืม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 
เออพี่พี่โตโน่พี่โตโน่ฝากสวยสุด
อ้าว
อ่า
อ่าไปประดำ
อืมเสือดำเลย
สู้ครับ
ครับก็ ทุกคนเต็มที่กันมากครับ แล้วก็ใส่กันเกินร้อยเลยครับ ก็หวังว่า หวังว่า หนังขุนพันธ์ภาคสามเนี่ยครับจะเป็นของขวัญให้กับคนไทยทุกคนรวมถึงชาวต่างชาติด้วย นะครับก็อยากให้ทุกคนไปดูกันเยอะๆครับ
ครับ
มัน ไอสิ่งที่จะพูดมันมัน เราได้ทำไปในหนังไปหมดแล้วฮะ มันมันไม่รู้จะ เอา skill ไหนหรือจะเอาแรงจากไหนมาให้ได้มากกว่านี้แล้วในในแต่ละ นาทีหรือว่าในแต่ละวินาทีที่เราเป็นพวกเขาอะ ก็เลย ผมผมว่าเรื่องเนี้ย ขอใช้ผลงานเป็นแทนคำพูดเถอะอยากให้ได้ไปดูกันครับ แล้วก็ช่วยกันบอกว่ามันดีไหมชอบตรงไหนอะไรเงี้ย
ครับ
เห็นไหมเห็นไหม
เนี่ยพี่หนุ่ม
โอ้ครับเอาสักหน่อยดีครับ
เออพี่โอพี่โอฝากอีกคนมามามา
นึกว่ารอดแล้วครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับขุนพันธ์สามครับก็เป็น อะไรที่ภูมิใจมากๆครับที่โอมีโอกาสได้มาเล่นขุนพันธ์สามแล้วก็บอกได้เลยว่า เต็มที่ครับทีมงานทุกคนก็แบบเต็มที่มากๆแล้วก็ special effect ต่างๆอะไรเงี้ยครับก็ฝากติดตามด้วยครับขุนพันธ์สามครับ
ครับผม
ฟิลิปจะฝากด้วยไหม
พี่ฟังไหมไหม
เอาฝากเป็นภาษาอังกฤษเลยครับเพราะว่าเรื่องนี้
สักหน่อย
go inter แน่นอน
อ่าพูดภาษาอังกฤษเลย
เพื่อ
พูดภาษาอังกฤษเลย
เอ่อ เอาภาษาไทย
<laughs>
กดดังเลยภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษแย่
ภาษาสวิสเนี่ยสวิส
เออ
ภาษาสวิสใช่ป่ะ
สวีเดนไงสวีเดน
เออ Swedish
ขอ
Swedish นะ
ฝากเรื่องนี้นะครับขุนพันธ์ภาคสามนะครับสองมีนาคมนะครับ เป็นหนังที่มาเชื่อว่าทุกคนต้องเหมือนชอบมากครับ มันเป็นอะไรที่มันมากครับ แล้วก็ มัน
ยังไง
มันมันพูดยากครับ
ฝากให้
แต่พูดหน่อยแต่พูดหน่อย
บอกชาวสวีเดนให้มาดู
ครับก็ ไม่รู้จะฝากยังไงครับ ครับ
ครับขอบคุณนะ
ทุกคนพูดหมดแล้วครับ ก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เออนี่แหละถูก